สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดที่เป็น fill in อยู่ แต่เป็น fill in ที่มาในเชิงของ flow chart นะคะ หรือที่เราเรียกว่า flow chart completion ลักษณะของ flow chart เป็นยังไง นี่คือ flow chart flow chart ก็คือการที่มันมาแบบไหน มาเป็นแบบลำดับเลยว่าอันนี้มาอันนี้ต่อด้วยอันนี้และอันนี้ เห็นไหมวิธีการทำ fill in แบบนี้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ เราต้องเช็คที่จำนวน word ด้วย one word only word เดียวเท่านั้นห้ามเกิน แล้วหลักการทำ flow chart เนี่ยง่ายง่ายตรงไหน ง่ายตรงที่ความเป็น flow chart เนี่ยมันเรียงแน่ๆ ฉะนั้นคุณรู้ทันทีว่าข้อมูลที่อยู่ใน passage ที่คุณกำลังจะไปอ่านเนี่ยมันจะต้องเรียงอยู่แล้วนะ แล้วเราก็ยังใช้หลักของอะไรดู keyword แต่ความเป็น flow chart เนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นไหมคะ ข้อที่ 1 2 ไม่ได้ยากเลยเพราะอะไร เพราะมันมีแค่คำเดียวเอง identify นะ การบอกอะไรสักอย่าง เราเห็นละมันต้อง identify 2 อย่าง แล้วมาอย่างที่ 3 ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ให้มาอยู่แล้วนะคะ preferred working style ตัว working style เนี่ยจะเป็น keyword ให้เรารู้ว่าโอเค ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอ working style คือเป็นการ identify อันที่ 3 ไออันที่ 1 กับ 2 ต้องอยู่ข้างบนมัน ถูกไหมนี่คือตัวช่วย แล้วเราพอแค่นี้ก่อน เพราะไอ้ตรงเนี้ยเรามีตัวล็อกอยู่แล้วเนี่ย prefer working style เราก็กลับไปดู passage ของเรากัน โฟกัสกับสิ่งที่เราเห็นก่อน ก็คือพวก working style เราก็ไปอย่างเร็วเลย If you want to find a job to motivate start freelancer อ่ะครูไปเร็วอย่างนี้เลยนะคะอุ้ยมีอะไร มีคำว่า identify โผล่มาแฮะ เพราะเราจำได้ว่ามี identify แต่ตรงเนี้ยมันพูดชัดเจนยังว่า 1 2 3 มีอะไร หรือมีคำว่า working style อยู่ตรงไหนหรือเปล่า มันยังไม่มีใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ไปต่อ ไปต่อมาปุ๊บ figure out อ๋อ เราก็ต้องรู้จำได้ไหมคะ keyword เนี่ย identify เอ้ย figure out คือการหาเจอหรือการค้นพบหรืออะไรอย่างเงี้ย คือนึกออกหรือคิดออกก็ได้ หรือสมมติบางคนบอกว่า หนูไม่รู้จักคำว่า figure out แล้วเราก็ยังโฟกัสกับ identify ก็ยังไม่เป็นไร เราก็ไปต่อจนกว่าเราเจอ working style ซึ่งเป็นตัวล็อกเรา ถูกไหมเราก็ไปต่อ really love you need to มี recognize อีกแล้วก็มี self employment freelance work มี personal strength มีนู่นนี่นั่นworking style มาโผล่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ที่เป็นตัวล็อกเรา ฉะนั้นคุณรู้แล้วไอ้อันที่ 1 กับ 2 identify 2 อย่างแรกเนี่ย มันจะต้องอยู่ในประโยคก่อนหน้านี้ อ่ะ ฉะนั้นเราไปหาเลย เราต้อง identify อะไรกับอะไร แล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องของการ aware of working style คือการรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอันไหน ซึ่งประโยคนี้ครูจะตัดเลย ครูก็จะอ่านแค่ 2 ประโยคนี้เลย To be successful and happy at work เราต้อง figure out what is your really love you ต้องหาให้เจอว่าคุณรักอะไรแน่ๆ และคุณต้อง recognize เห็นไหมฉะนั้น recognize ไปอีกหนึ่งคำ recognize your passion ฉะนั้นข้อที่ 1 เราได้แล้ว เห็นไหม ก็คือ passion เพราะ1 word เห็นไหมคะ กับอีกหนึ่งอันล่ะ เราต้อง identify อะไรให้ได้ มาต่อ To do well at self-employment or freelance work too you need to know เห็นไหมคะ You need to know ก็แปลว่าคุณก็จำเป็นจะต้องรู้ what your own personal strengths are ฉะนั้นอันไหนที่ดูน่าจะเป็นคำนาม เพราะเมื่อกี้เราบอกว่า identify passion ซึ่งเป็นนาม ฉะนั้น identify อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นนามเหมือนกัน เรื่องของ working style ก็เป็นนาม ในประโยคนี้ข้อไหนคะ เราต้อง know อะไรคะ what your own personal strengths are คำตอบคือคำว่า strengths นะคะ ฉะนั้นนี่คือคำตอบข้อที่ 2 ของเรานะ passion กับ strength เราก็เอาคำตอบมาเขียน อย่าลืมนะคะ เรื่องของการ spelling เช็คให้ดี